ต่อไปเราจะทำเมนูกระเพาะปลาผัดแห้งนะครับ มีเห็ดหอม พริก ต้นหอม แล้วก็ถั่วงอก ส่วนกระเพาะปลากำลัง ต้มอยู่นะครับ ต้มไฟเดือดๆ กระเพาะปลาก็จะมี ต้นหอมแล้วก็ ขิงใส่ขิงไปด้วย ตอนนี้เชฟอาร์มกำลังตอกไก่นะครับ แล้วเราจะมีการ
ไปละ
ลงใน YouTube นะครับ
อะไรนะครับ
เพื่อให้เป็นแนวทางกับรุ่นน้องๆสาข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเมืองไทยครับมาอยู่สิงคโปร์ แต่แล้วครับเชฟอาร์ม
อ่า น้ำตาลครับเอ้ยชูรส
น้ำมันงา
น้ำตาลน้ำมันงาซีอิ๊วขาวมันหอย
ใช่ไหม
อ่า
นี่ก็เป็นน้ำมันหอย
ใส่ไปด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวพริกเดี๋ยวผสมเข้ากันพร้อมกับ
โอเคครับ
กระเพาะปลาแล้ว
โอเคครับ
ต้นหอม
โอเคครับ
อ่า อันนี้นะ
เดี๋ยวตีไข่ให้มัน
ได้เดี๋ยวจะคลุกกันคลุกให้มันเข้ากัน
ตีไข่ครับให้อะไร ได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่
ตัวนิ่มแล้วไหม
ถ้ามันชอบฟันดีๆมันกรุบๆได้
มาปลาเนี่ยได้ถ้านิ่มมากนิ่มมากก็ไม่อร่อย
แล้วได้ ไม่อร่อย
ต้องกรุบๆเลย
ใช่ นะ
กระเพาะปลาแท้ นี่เป็นกระเพาะปลาแท้ 100%
ปลา ยังเหนียวอยู่ เดี๋ยวมันอันนี้ต้มไว้ทำมันหลังแล้วกัน เอาเลย
ลุก ไป
นี่เหรอฮะ
ไปจะเป็นการหั่นกระเพาะปลา เรื่องซอยไว้ใจเชฟอาร์มครับซอยเก่ง เรื่องซอยหัดอยู่แล้วครับ กระเพาะปลานี่มาจากเมืองจีน
กินทำไร เอาแบบว่ากัดได้กัดโดนนะ อันนี้เอาแบบกัดโดน
ใส่ไปนี้แยกไหม
นี่นะ ยากอ่ะ
ผัดใส่ไข่ก่อน
ไม่เขาที่เขาบอกให้คลุกไปเลยครับคลุกไปแล้วค่อยเอาถั่วงอกลงไปก่อน
เอาเหรอไปด้วย อ๋อ เนี่ยวัตถุดิบ ใส่
ทำเหมือนหอยทอดครับ คล้ายๆหอยทอดเลยอันนี้ โอ้ถ้าอยากให้ดีต้องเปื่อยอีกนิดนึงฮะ กรุบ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  อยู่นอกฟิต
แล้วก็เป็นคนต่างประเทศนะอยู่ประเทศอะไร
<laughs>
อยู่ประเทศอะไร
ฮะ
สิงคโปร์หรืออินโด
ไอ้ มันน้อยมาเลย น้อยอ่ะ
เดี๋ยวมันฟูเดี๋ยวไข่มันฟูขึ้นมา
มันยังไม่เปื่อยดีเลย ไม่เหนียวเลย เราขอต้นเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเร็วเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว ก็มี
ฮะ
ไม่มันพอปลาไม่เป็นไรมันอ่อนเคี่ยวง่ายอยู่มั้ง ขอดีขอดี ขอดีครับแป๊บนึง
<laughs>
ต่อไปครับเราจะทำ
ส่วนปลานิ่ง
กระเพาะปลาผัดแห้งนะครับ
ครับปลานิ่งเขาให้ทำอย่างเงี้ย
ฝีมือเชฟอาร์มจากสิงคโปร์ เมนูนี้ได้มาจากไหนเชฟอาร์ม
ครับ <laughs> ได้มาจากพ่อได้จากพ่อครับ
เมนูนี้ได้ เมนูพ่อครับ
พ่อให้ทำแบบนี้ไปเลยให้ใส่ลงไป
พ่อ ให้สูตรมานะครับ
ให้ออกคล้ายๆ
สูต รกระเพาะปลาพ่อบอก มีเห็ดหอมมีพริก
คล้ายๆ
แล้วก็มี กระเพาะปลาแล้วก็ต้นหอม
พอเข้ากันดีแล้วก็
เอามา แนะนำหน่อยเราแนะนำหน่อยขั้นตอน
อ๋อมีเห็ดอ๋อ เราก็เปิดไฟเผากระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็
ขั้นตอนต่อไป
น้ำมันลง
จะเป็นการผัดแล้วนะครับ เอาโชว์ไฟหน่อยโชว์ไฟหน่อย
นี่
หัวปลาผัดแห้ง
ผมว่าเอาถั่วงอกลง
สูตรพ่อบอก ถั่วงอกก่อนนะครับ
ถั่วงอกลงประมาณสัก 70%
แล้ว
ไม่รู้จะเหมือนหรือเปล่า
ต่อไปก็ ทำการ ผัดรวมกันไปเลยนะครับ ทั้งกระเพาะปลา ต้นหอมพริกชี้ฟ้า
ไฟอ่อนๆเพราะว่ามือใหม่หัดทำ เน้นสีนิดนึงเน้นสีนิดนึง
นี่ครับอ๋อนี่พริกเผาพริกเผา เพิ่มสี หอมละเริ่มหอมละ ใส่ถั่วงอก เขย่าไข่โชว์หน่อยครับเจ๊มา เขย่าไข่โชว์หน่อยแล้ว โอเคครับ สวยงามตามท้องเรื่อง
พอแล้ว ใส่ ไข่มันไม่ได้ใส่สีแล้ว มันไม่เหมือนกันที่บอก